สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมมากับเจ้า BMW X5 ครับ คันนี้เป็น xDrive 30d M Sport นะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้จูน Power Kit นะครับของ BMW เนี่ยจากโรงงานมาด้วย ความน่าสนใจของเขาเดี๋ยวตามไปดูทีละอย่างครับ มาดูตัวรถก่อนครับ ก็จะเป็นสีขาวโรงงานนะครับ โลโก้ยังสวยอยู่เลยนะครับ โลโก้ BM ฝากระโปรงหน้า ระบบไฟหน้าของ X5 xDrive 30D คันนี้ครับ เป็นระบบไฟหน้าตัวท็อปเลยนะครับ คือ BMW Adaptive LED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้หมดนะครับ โคมไฟหน้ายังสวยใสอยู่ มีรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นจากการใช้งานนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2015 นะครับ ตัว kidney grille ด้านหน้านะครับ ตัว grille สีดำนะครับ ตัดกับคิ้วโครเมียมนะครับ สวยงามมากนะครับ กันชนหน้า M Sport ครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ช่วยกะระยะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้าย ครบเลยทั้งคันนะครับอ่ะมาดูทางด้านข้างกันต่อนะครับ ตัวล้อของเขานะครับ M Sport ได้ล้อ M Sport นะครับ Double Spoke ลักษณะแบบ 5 ก้านนะครับ เป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางคัมโฮนะครับ ยางบอกยางใหม่เลยครับ AB Premium เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว 4 เส้นนะครับ ปี 2023 เพราะฉะนั้นใช้ไปยาวๆเลย 2-3 ปีใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ นี่ M Power Kit ของเขาตัวเครื่องยนต์จูน ECU มานะครับ จูนกล่องมาเรียบร้อย แล้วก็ได้เบรก M มาให้นะครับ เป็นเบรก M โรงงานเลยนะครับ พร้อมจานขยายนะครับ ก็อยู่หมัดแน่นอนนะครับสำหรับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ได้ตัวเบรกนะครับ performance แบบนี้นะครับ คู่กันมากๆนะครับ ตัวแก้มข้างโลโก้ M Sport มาครบนะครับ ช่องดักลมนะครับ โลโก้ xDrive 30D ขับ 4 เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลเทอร์โบนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ในตัวเป็นลักษณะ two-tone ขาวตัดดำครับ กับบันไดช่วยขึ้นลงมาครบนะครับ ด้านบนนะครับ rack หลังคาสามารถ turn ของไว้ได้ข้างบนนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกต่างๆเนี่ยตัดในส่วนของสีดำเงามาให้หมด มือเปิดของ X5 ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะแบบ Comfort Access หรือว่าเรียกง่ายๆ คือเก็บกุญแจไว้ที่ตัวสามารถล็อกรถแตะเบาๆนะครับ ตัวกระจกหุบให้อัตโนมัติ เวลาจะขึ้นรถเหมือนกันด้านหลังก็สอดมือเข้าไปแบบนี้นะครับ สามารถเปิดรถล็อกรถได้อย่างง่ายดายเนี่ยเวลาล็อกก็ง่าย ๆแบบนี้นะครับอ่ะมาดูทางด้านท้ายกันต่อสำหรับ X5 xdrive 30d M Sport นะครับโคมไฟท้ายลักษณะ 2 ก้อน Full LED ทั้งหมดนะครับ ปัดน้ำฝนท้ายมีนะครับ ไล่ฝ้า สปอยเลอร์ มีไฟเบรกรุ่นที่ 3 มาให้ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้าย M Sport มาพร้อมกับท่อคู่นะครับ กล้องถอยมีแล้วนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เปิดแบบ 2 ชั้นนะครับ ด้านบนแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเปิดลงมาแบบนี้นะครับ ม่านกันของต่างๆ ยังคงสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายนะครับ การเก็บของเรียกว่าเหลือเฟือครับ เบาะหลังสามารถพับได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของในการใช้สอยเต็มที่เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวโช้คยังทำงานได้ดีนะครับ body สวยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของหูลงหูลากเนี่ยยังไม่เคยเอาออกมาใช้เลยใหม่มากๆนะครับ เวลาปิดนะครับ ปิดด้านล่างไปก่อนแบบนี้นะ ด้านบนมาแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อนะครับ ภายในของ X5 X-Drive 30d M Sport ครับ กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้มี Push Start แล้วนะครับ วางไว้ในส่วนของที่วางแก้ว กด Push Start โอเค เครื่องยนต์ทำงานทันทีนะครับ เลขไมล์ก่อนเลยครับ คันนี้ปี 15 นะครับ กับเลขไมล์เพียง 151,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ มาดูกันต่อครับ ในส่วนของ พวงมาลัย multifunction นะครับ M Sport 3 ก้านนะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ในการ change เกียร์ Shift Down Shift Up ซ้ายขวาแยกกันชัดเจนนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้ว พร้อม Memory 2 จุด การไฟเลี้ยวการปัดน้ำฝนมาครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับ นะนี่ขึ้นลง เข้าออกนะครับ ระบบไฟฟ้าตรงนี้ใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็แผงประตู trim ของเขาเนี่ยนะครับ จะแปะในส่วนของสติกเกอร์ที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar มาให้ ก็ทำให้รถเนี่ยมีอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ปุ่มต่างๆ เปิดกระจกล็อกรถนู่นนี่นั่นนะครับ เปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ปุ่มสวยงามมากนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้ามี 6 ช่องนะครับ ซ้ายขวาอย่างละ 2 แล้วก็ตรงกลาง 2 นะครับ ระบบแอร์ก็แยกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองศาแอร์ที่เป็นคนขับและคนนั่งแยกกัน รวมถึงแรงพัดลมที่ใช้แยกกันด้วยนะครับ เนี่ยปุ่มนะครับวิทยุต่างๆนะครับ ระบบแอร์ต่างๆ ยังคงสวยงามชัดเจนหมดนะครับ Power Outlet มีให้ 1 ช่องนะครับที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่วางแก้วได้ 2 ใบนะครับ iDrive นะครับ ปุ่ม iDrive ใหญ่นะครับ เล่นผ่านตัวจอมัลติมีเดียของเขานะครับ ก็เล่นได้เยอะ CD DVD Music Collection External Device ต่างๆนะครับ รวมถึงเชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมด Navigation มีมาให้ครบนะครับ ปุ่มคำสั่งของ ปุ่ม iDrive นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกปุ่มนะครับตัวหัวเกียร์บ้างนะครับเกียร์มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า Steptronic นะครับไม่ว่าจะเป็นการ change เกียร์ผ่าน Paddle Shift ใช้ได้นะครับหรือว่าการ change เกียร์ผ่านตัวหัวเกียร์ของเขาลงมา D ปัดซ้ายนะครับสามารถ change เกียร์ shift up shift down ได้แบบนี้ ถ้าใครชอบเล่นเกียร์ผ่านหัวเกียร์นั่นเองนะครับ ออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้ามาให้ครับระบบช่วยขับในส่วนของทางลาดชันนะครับ Park Sensor เปิดปิดได้ โหมดการขับขี่มี 4 โหมด Eco Pro Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ครับ Traction Control เปิดปิดได้เป็นปกตินะครับ ด้านบนอีกหนึ่งอย่างครับ xDrive 30D M Sport นะครับ ออปชันในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกเอง หรือตัวม่านบังแดดเองนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าทำงานหมดนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ใช้งานได้ เปิดปิดคล่องตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ X5 เป็นรถไซส์ใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหน้าหรือว่านั่งหลังค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย มีพื้นที่ space เหลือเฟือเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ดูครับ ความสบายเวลานั่งเบาะแถวที่ 2 เบาะหลังบอกเลยว่าสบายมากครับ legroom headroom เหลือเยอะมากๆนะครับ แผงประตูมีม่านนะครับบังแดดมาให้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ ก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ แผงประตูก็เป็นการแปะ trim นะครับที่เป็นคาร์บอน Kevlar ล้อกันไปทั้งคัน มือจับที่ว่าเหนียวคันนี้ไม่มีความเหนียวอยู่เลยนะครับ ดีมากนะครับ สภาพหนัง stitching การเดินด้ายต่างๆนะครับ ไม่รู้จะติอะไรนะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวเก็บเอกสารนะครับ ยังโอเคอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาและด้านซ้ายช่องแอร์นะครับ มีให้ 2 ช่องนะครับ เร่งแรงพัดลมได้อย่างเดียว power outlet มี 2 ช่องแยกกันในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับอ่ะที่เท้าแขนขนาดใหญ่มีเก๊ะเก็บของให้ และที่วางแก้ว 2 ใบตรงกลาง ในส่วนของที่เท้าแขน แผงประตูวางแก้วได้อีก 1 ใบนะครับ เป็นแก้วขนาดใหญ่เนี่ยวางได้สบายๆเลย แล้วก็เบาะหลังของเขานะครับ แบ่งพื้นที่เป็น 20 40 แล้วก็ตรงที่ผมนั่งเป็น 40 นะครับ ก็สามารถราบมาแบบนี้พับเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเก็บของนะครับ ซื้อของที่มีขนาดใหญ่ยาวได้สบายๆ เรียกว่าอเนกประสงค์มากๆสำหรับ X5 xDrive 30d M Sport คันนี้ครับ เครื่องยนต์ของ X5 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าได้จูนเนี่ย Power Kit นะครับ by M Performance มาจากโรงงานเลย เพราะฉะนั้นจะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเนี่ย 70 กว่าตัวด้วยกันนะครับ มีการจูนกล่อง ECU นะครับ มีการทำใบเทอร์โบใหม่นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้รีดพละกำลังได้มากขึ้นนะครับ รวมมูลค่าในการอัปเกรดจากศูนย์เนี่ยราวๆประมาณ 3-4 แสนบาทนะครับ มีชุดเบรกมาให้นะครับ มีกล่อง ECU ที่จูนนะครับเทอร์โบจูนมาให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็แห้งๆนะครับ ท่อยางท่อน้ำท่อพลาสติกต่างๆนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ฝาเครื่องนะครับยังคงสวยงามอยู่นะครับเนี่ยพวกท่อพวกนี้ยังสวยใสอยู่เลยนะครับ รถวิ่งไป 150,000 กว่ากิโลนะครับ เดาได้เลยว่าเจ้าของก็ค่อนข้างมีความรักรถดูแลรถอยู่พอสมควรเลยนะครับทำให้รถเนี่ยยังดูสดและใหม่อยู่นะครับ ยางขอบเครื่องต่างๆนะครับ ทั้งหมดนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับ โช้คนะครับฝากระโปรงยังคงทำงานได้ดีอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับบ่งบอกน้ำยาแอร์จาก BMW มาครบนะครับ เม็ดอาร์ครอย dot นะครับหน้าฝากระโปรงหน้านะครับต้องแบบนี้เลยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับเรามี warranty หลังการขายแถมให้ 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตรครับ BMW X5 X-Drive 30d M Sport ครับ คันนี้จูน Power Kit จากโรงงาน M Performance มาให้เรียบร้อยครับ ตัวรถปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 150,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ราคาน่าสนใจนะ ราคาเบาๆ น่ารัก แลดูน่าซื้อมากๆ เพียง 1,749,000 บาทนะครับ 1,749,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% ใครที่เครดิตดีออกรถ 0 บาท จัดเต็มจัดเกินจัดล้นได้เลยครับสำหรับ X5 คันนี้ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกมี warranty หลังการขายแถมให้นะครับ อันนี้แถมให้นะครับ 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตร ในส่วนของอะไหล่รวมแล้วกว่า 200 รายการจากบริษัท Fixman นะครับ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน แบตหมดยางแตกน้ำมันหมด บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นบริการดีๆ จาก AB Premium Motor นะครับ ใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 095 000 5555 นะครับ 095 000 5555 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติชมแนะนำเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok มีครบทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.